หลายคนเรียกร้องมาดูในแอปดำก่อนเนาะ นานๆมาไลฟ์
เริ่มยังอ่ะ
ฟีฟ่านี่ครับเป็นมือวางให้ปื้มแกนแต่ครับเสื้อขาวครับ ถึงวันไหนครับระยอง นี่ครับสกูแบ็ก หนึ่งเมตรครับผู้
โอ้นี่ไงมีตรงนี้ผมอยู่รถตู้ของอ่ะ
ผู้ ลูกนี้เอาเสียกี่แต้มน่ะ นี่ครับปื้มแกนแตกครับ เสื้อ ปื้มยกมา เอาตีเปิดทางโอเค อย่างน้อยฮับดอกเอา นั่นแหละ สวยสาม สองแต้มครับสองศูนย์หมายแรกครับ ลายเล่นเขาเรียกว่าบ่อน้ำมันครับบางคนอาจจะถนัดฝั่งนี้ บางคนอาจจะไม่ถนัดเส้นเนาะมันอร่อยเนาะถึงจะเล่นได้ นี่ครับภูตีติดสลับดอกนะครับ ปื้มสุด ปื้มยกมา ไม่ถึงปื้มซ้ำมากลับครับปื้ม ยกมานี่ครับปื้มแกนแตกตีแกนออกเลยเล่นใหม่ครับ ลุงชาลีเอาต่อเอาสองครับฉลาดครับปื้มตัดแต้มหน่อย ปื้มนี่ครับซ้ำเปลี่ยนด้วยครับตีติดโอ้โหปื้มครับลูกนี้ โอ้ยปื้มตีติดครับ
มันนี่เขียนหลงวะ
เรียนโรงเรียนไหนครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับ ฟ้านี่ครับตีติดโอ้ฟ้าก็ไม่ธรรมดาครับมือวาง นี่ครับวางดีครับมือตีครับฟีฟ่าทั้งวางทั้งตีได้ครับลูกเมื่อกี้
เขาไซส์ตลอดเวลา
ผู้ตั้งท่ายกมาตีสลับดอกครับตีติด
หน้าตา
ปื้มนี่ครับตีออกเหมือนกันครับแต่ลูกปื้มยังไม่ออก ลุงชาลีวางเข้ามาสวยปื้มมาของเราครับปื้ม ยกมาเอ้าตีแกนออกปื้มจะตีแกนออกตลอดครับเพราะว่าฉายาปื้มแกนแตกครับ เอ้าเปลี่ยนปื้มจะเน้นไปแข่งเลยที่โอเพ่นที่โคราชปื้มนี่ครับตีติดออกครับง่ายๆครับปื้ม ปูไหลมาง่ายๆหลุดครับลูกนี้ คู่ลุงชาลีครับอีลิกทำไงครับ ปื้มยกมาอืมลายตรงตีติดด้วยครับสองแต้ม
แต้มเดียว
ปู ยก หาบดรอปมาลูกนี้เข้าเปลี่ยนด้วยครับปื้มมา ทางวิชาการและกีฬานี่ครับปื้ม โอ้โหตีติดนะครับ แต่ อูครับรู้จักท็อปไหมท็อปไหนเนาะ เอาวางเปลี่ยนครับ ใครมาบ้างก็มาหลายคนอยู่ครับวันนี้ครับปื้มวันนี้ ยกมาตีติดนะครับ อืมปื้มตี
ซ้อมกับเบสครับ
ซ้อมกันที่เบสใช่ไหม
แล้วก็ไป แต่ตอนนี้น่าจะ
ซ้อมเบสใครซ้อมกลองอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เสียงซอน่าจะอยู่ของ
มาแล้วน้องแอลมาเชียร์ซูชิใช่ไหม เป็นจบไปแล้ว ลุงชาลีเปลี่ยนไหมอุ้ยเปลี่ยนเฉย โอ้โหระยะสิบ
แต่ก็มีเสียงหนึ่ง
ลูกนี้ โอ้โห
เฮ้ย
โดนด้วยครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยน